ญาญ่ากันต่อกันเลยนะครับ หลังจากที่บินไปนอร์เวย์
ว่า อืม
ไม่ได้กลับบ้านมา3 ปีบินไปพักผ่อนละ10 วัน
อืม
นะครับ กลับมาก็บอกว่าลุยงานรวด7 วัน ละคร2 เรื่องนะครับนั่นก็คือคลื่นชีวิตและเล่ลับสลับร่างนะครับผมอ่ะไปฟังครับ
ใช่ค่ะชาร์จพลังพร้อมที่จะลุยงานค่ะ เพราะว่าละครสองเรื่องเราต้องเต็มที่มากๆค่ะ มีคลื่นชีวิตแล้วก็เล่ลับสลับร่างค่ะตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจะไม่มีวันหยุดค่ะ <laughs> ก็ค่อนข้างเต็มค่ะ ปีนี้ ก็ลุยละครค่ะ ปีนี้เป็นปีที่แบบว่า เราต้องพร้อมสำหรับทุกอย่างค่ะ เพราะว่า น่าจะหนักอยู่ค่ะ เพราะว่าเรียนจบแล้ว7 วันนี้สำหรับงานอย่างเดียวเลยค่ะ พร้อมค่ะ <laughs> ไม่พร้อมก็ต้องพร้อมค่ะ The show must go on <laughs> มีค่ะ หนูเปิดเทอมสิงหาค่ะ เป็นป.โทค่ะ European History ค่ะ เกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศค่ะ อยากเรียนนะ ไม่รู้สิคะอยากรู้ค่ะ อยากเข้าใจแบบ เกี่ยวกับ EU เกี่ยวกับแบบ politics ของประเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่เขาทำการ์ดสกสมาให้พี่ด้วยนะ
เหรอครับ พูดเพื่ออะไร
ทำเอง
ฮะ
เพื่อให้ณเดชน์อาจจะรู้สึกอะไรนิดหน่อยไม่ใช่ไหม
อิจฉาให้เขารู้สึกว่า พี่ปะโถเขาทำให้กันนะเขาทำมากกว่านี้อีก
เออ
สกสถือว่าน้ำจิ้ม
ไปปิด